สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือชุดหนังสือเสียงนะคะ ที่หมิวตั้งใจจะอ่านให้ทุกคนนะคะ ที่ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือนะคะ และก็อยากจะสอบผ่านนะคะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยหนังสือเรียนของมสธ.แต่ละ รายวิชานะคะ ก็จะมีประมาณ สองถึงสาม เล่มนะคะ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งไปจนถึงหน่วยที่สิบห้า แต่ละหน่วยนี่ก็กินความยาวเยอะมากเลย บางหน่วยบางวิชานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เป็นอย่างน้อย สี่สิบ หน้าไปจนถึง หนึ่งร้อย หน้านะคะ แล้วบางคนไม่ไหวจริงๆที่จะอ่านนะคะ ดังนั้นนะคะจะขอย่อให้คนที่ไม่มีเวลาจริงๆ ลองมาฟังคลิปวนๆซ้ำๆดูนะคะ เพื่อให้มันเข้าไปในหัวนะคะ ถ้ากรณีที่เราอ่านไม่ทันจริงๆนะคะ ก็จะเน้นไปที่แนวคิดของแต่ละหน่วยนะคะ ไปจนถึง กิจกรรมนะคะ แล้วก็แบบฝึกทดสอบนะคะ ซึ่ง สาม จุดนี้ขอให้ทุกคนจำให้แม่นๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ในข้อสอบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าใครอยากจะได้ H ต้องอ่านเองล้วนๆนะคะ ถ้าอยากได้ H ต้องอ่านและจำได้แม่นนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะอ่านหมดเล่มก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ H นะคะ อาจจะตกก็ได้นะ อันนี้อยู่ที่ความจำของทุกคนและความเข้าใจด้วยนะคะ ความจำกับความเข้าใจสำคัญที่สุดนะคะ ซึ่งมันจะมีวิดีโอของ มหาวิทยาลัยเขาก็ทำสื่อการสอนอยู่นะคะ แต่มันก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนั่นแหละ แต่ละหน่วยก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็แนะนำให้ไปดูนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็อ่าน อ่า ไม่ต้องอ่าน อ่านก็ได้ <laughs> ถ้าใครไม่มีเวลาก็อาจจะอ่านคร่าวๆนะคะ รีบอ่านในหน่วย ของแนวคิด แล้วก็ มาฟังคลิปนี้เพื่อที่จะจำเนื้อหาได้นะคะ หรือใครจะสะดวกอัดเสียงตัวเอง แล้วก็เอาไว้ฟังย้ำๆนะคะ หมิวใช้วิธีนี้ตลอดนะคะ ปกติก็จะสอบได้ S ตลอด มีวิชาเดียวที่ได้ที่ได้ H นั่นก็คือภาษาอังกฤษ นอกนั้นได้ S หมดเลยนะ <laughs> ไม่ได้ เราก็ไม่ได้จำแม่นขนาดนั้นนะ บางทีเราก็ทำงานเยอะ แล้วก็เวลาน้อยด้วยนะคะ อันนี้ก็พยายามอ่านให้หมดเล่ม แต่สุดท้ายแล้วหลายวิชาก็อ่านไม่จบจริงๆ อันนี้ยอมรับเลย ซึ่งปกติก็ถ้าวิชาไหนอ่านไม่ทัน ก็จะไปเน้นเอาที่แนวข้อสอบนะคะ ในส่วนของแนวคิดกับแบบฝึกหัด เท่านั้นนะคะ ก็ทำให้ผ่านมาได้อย่างฉลุยนะคะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ซึ่งวิชานี้จริงๆน่ะสอบผ่านไปแล้ว <laughs> จริงๆวิชานี้สอบผ่านไปแล้ว แต่มาอ่านแบ่งปันให้ทุกคนฟังฟรีเลยนะคะ ขอเริ่มที่หน่วยที่หนึ่งนะคะ ชื่อหน่วยว่าแนวคิดในการศึกษาสังคมและวัฒนธรรมไทยค่ะ ตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมโดยทั่วไป สังคมคือกลุ่มคนที่ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะในสถานที่และเวลาที่กำหนดรู้ได้ วัฒนธรรมคือแบบอย่างการดำเนินชีวิตของคนที่อยู่กันเป็นสังคม ประกอบด้วยอุปกรณ์ วิธีการ และความคิดความเชื่อที่สร้างและใช้ร่วมกัน ลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมจึงขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เกี่ยวกับคน และอุปกรณ์วิธีการที่ใช้ดำรงชีวิตในหมู่คณะนั้น ตอนที่ หนึ่งจุดสอง ขอบเขตและลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมไทย สังคมและวัฒนธรรมไทยมีขอบเขตและลักษณะที่เปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเทศะ มีหลักเกณฑ์และวิธีการที่จะกำหนดขอบเขตและลักษณะสังคมและวัฒนธรรมอยู่หลายอย่าง การบรรยายเรื่องราวของสังคมและวัฒนธรรมไทยให้ครบถ้วน สมบูรณ์ทุกส่วนและยุคสมัยจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ตอนที่ หนึ่งจุดสาม ปัจจัยที่กำหนดลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมไทย สังคมและวัฒนธรรมไทยมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปได้ในยุคสมัยที่ต่างกัน เพราะปัจจัยสำคัญได้แก่ จำนวน ประเภท และความสัมพันธ์ของบุคคล สภาพแวดล้อมของสังคม ความรู้ความสามารถของคนไทย และความต้องการพอใจของคนไทยในการมีชีวิตร่วมกัน ตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมโดยทั่วไป หัวเรื่อง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมโดยทั่วไป คำว่าสังคมและวัฒนธรรมมีใช้กันทั่วไป เป็นคำสามัญ ต่างความหมาย แต่ในทางวิชาการอาจถือว่าสังคมคือคนที่อยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ และวัฒนธรรมคืออุปกรณ์วิธีการที่หมู่คณะนั้นใช้ในการดำรงชีวิตร่วมกัน ถือได้ว่าเป็นแบบอย่างหรือวิถีชีวิตของสังคมนั้น หัวเรื่อง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ปัจจัยที่กำหนดลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมโดยทั่วไป ลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมใดก็ตาม จะถูกกำหนดด้วยจำนวนและประเภทของผู้คนที่มาดำรงชีวิตเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ในสภาพแวดล้อมของสถานที่และกาลเวลานั้น และด้วยอุปกรณ์วิธีการที่คนกลุ่มนั้นสร้าง ทำหรือมีใช้ร่วมกันในการดำเนินชีวิตนั้น กิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง พิจารณาว่ากลุ่มต่อไปนี้มีลักษณะเป็นสังคมและวัฒนธรรมตามความหมายที่กล่าวไว้ในเรื่องที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หรือไม่ หากใช่ให้ทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อ และหากไม่ใช่ให้ทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อ เดี๋ยวจะอ่านคำถามพร้อมกับคำตอบเลยนะคะ ถ้าใส่เครื่องหมายถูกแปลว่ามีลักษณะเป็นสังคมและวัฒนธรรมค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ กลุ่มคนจีนในประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้ถูกนะคะ อันที่สองนะคะ กลุ่มคนยืนรอรถประจำทางริมถนน อันนี้ผิดนะคะ เหตุผลคือแม้ว่า จะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันในอาณาบริเวณหนึ่ง แต่ไม่ได้มีการกระทำสัมพันธ์ตามแบบอย่างการดำรงชีวิตที่กำหนดขึ้นและยึดถือร่วมกัน และมีความรู้สึกผูกพันว่าเป็นพวกเดียวกันตามนิยามของสังคม อันที่สามนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ม้งในจังหวัดกำแพงเพชร อันนี้ถูกค่ะ อันที่สี่นะคะ กลุ่มชาวไทยมุสลิมในภาคใต้ของประเทศ อันนี้ถูกนะคะ กิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง การรู้จำนวนประชากรของประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ แต่ไม่พอที่จะเข้าใจลักษณะของสังคมนั้น ยังจำเป็นต้องรู้อะไรอีกเกี่ยวกับคนจำนวนนั้น เพราะเหตุผลใด แนวตอบนะคะ นอกจากจำนวนมากหรือน้อย เราต้องรู้ประเภทของคนในกลุ่มประชากรนั้น กับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลประเภทต่างๆ จึงจะพอเห็นภาพของสังคมนั้นได้ เพราะประเภทแสดงความแตกต่างของคน ซึ่งมาจากการกระทำ เกี่ยวพันกันในการดำรงชีวิตเป็นสังคม ข้อสองค่ะ ภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ช่วยบอกอะไรเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของชีวิตของสังคมสำหรับการที่จะเข้าใจสังคมนั้น แนวตอบข้อสอง ภูมิศาสตร์บอกมิติสถานที่และประวัติศาสตร์บอกมิติเวลาที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตร่วมกันของคนกลุ่มที่เป็นสังคม ถ้าไม่รู้ข้อมูลของสองสิ่งนี้ก็ไม่เห็นภาพที่ชัดเจนของสังคมนั้น กิจกรรมข้อที่สาม ท่านเคยไม่ต้องการจะทำอะไรบางอย่างทั้งๆที่สามารถจะทำได้บ้างไหม ทำไม แนวตอบนะคะ ถ้าคำตอบของท่านคือ เคย อาจจะนำไปเทียบกับประสบการณ์ของสังคมหรือชุมชนได้ว่า ถ้ามีเพียงอย่างได้อย่างเดียวไม่ร่วมกัน คือความสามารถกับความต้องการ แต่ไม่เกิดเป็นผลปรากฏในลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมนั้น ดังเช่นผู้มีความสามารถด้านกีฬา แต่มีความต้องการไปเป็นนักร้อง ก็อาจไม่เกิดเป็นผลที่ดีได้เป็นต้น ตอนที่ หนึ่งจุดสอง ขอบเขตและลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมไทย หัวเรื่อง หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ปัญหาในการกำหนดขอบเขตของสังคมและวัฒนธรรม แนวคิดการพิจารณาสังคมหรือวัฒนธรรมหนึ่งที่มีตัวตนและชื่อเฉพาะ กำหนดกันแน่นอนในสถานที่หรือกาลเวลาหนึ่ง มักประสบปัญหาว่าจะกำหนดขอบเขตของสังคมและวัฒนธรรมนั้นให้ชัดเจนได้เพียงใด โดยเฉพาะถ้าเป็นสังคมและวัฒนธรรมที่แบ่งย่อยได้เป็นหลายส่วน ซึ่งแต่ละส่วนจะมีลักษณะต่างกันได้ หัวเรื่อง หนึ่งจุดสองจุดสอง การกำหนดขอบเขตของสังคมไทย สังคมไทยมีขอบเขตไม่เท่ากันในต่างยุคต่างสมัย ทั้งในระดับส่วนรวมและในระดับส่วนที่แยกย่อย คือเป็นสังคมระดับประเทศ หรือระดับกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นสังคมส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาค จึงจำเป็นต้องระบุบรรยายให้ชัดเจน หัวเรื่อง หนึ่งจุดสองจุดสาม การกำหนดลักษณะของวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยมีลักษณะตามการกำหนดขอบเขตของสังคม ซึ่งอาจจะจำแนกตามสถานที่ เป็นเขตเมืองกับเขตชนบท หรือจะจำแนกด้วยกาลเวลา เป็นของสมัยโบราณแบบประเพณี หรือของยุคปัจจุบันแบบสมัยใหม่ ซึ่งวัฒนธรรมไทยในสังคมแต่ละส่วน หรือแบบนี้มีลักษณะไม่เหมือนกัน กิจกรรม หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ลองทบทวนประสบการณ์ของนักศึกษาเองว่าเคยอยู่ในสังคมวัฒนธรรมต่อไปนี้ประเภทใดบ้าง เมื่อไรอย่างไร หนึ่ง สังคมวัฒนธรรมสากล สอง สังคมวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ สาม สังคมวัฒนธรรมส่วนภูมิภาค สี่ สังคมวัฒนธรรมแบบประเพณี แนวตอบ คำตอบของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน เพราะมีประสบการณ์ชีวิตต่างกัน โดยทั่วไปน้อยคนที่จะเคยอยู่ในสังคมวัฒนธรรมตามข้อหนึ่ง เพราะของที่เป็นสากลแท้ๆหายาก ไม่มีใครยอมรับร่วมด้วยกันหมด แม้แต่เครื่องแต่งกายหรือเพลง ดังกรณีคนเชื้อสายจีน ที่มีถิ่นพำนักในหลายประเทศพร้อมกัน เช่น สิงคโปร์ ไทย และสหรัฐอเมริกา เป็นต้น คนทุกคนต้องอยู่ในสังคมวัฒนธรรมข้อสองเสมอ ถ้ายังยึดมั่นในชนชาติที่มีภาษาและธรรมเนียมประเพณีอย่างเดียวกัน ไม่ว่าจะมีเอกราชในการปกครองหรือไม่ คนบางคนอาจไม่เคยอยู่ในสังคมวัฒนธรรมข้อสาม ถ้าถือว่าตนเป็นคนเมืองหลวง อยู่ในสังคมส่วนกลางโดยตลอด แต่คนภูมิภาคอาจมองว่ากรุงเทพอยู่ในภาคกลาง ซึ่งเป็นภูมิภาคหนึ่งของประเทศเหมือนกัน สังคมวัฒนธรรมแบบข้อสี่ อาจมีคละกันอยู่ในสังคมวัฒนธรรมแบบสมัยใหม่ บางครั้งสังเกตได้เวลามีพิธีเทศกาลแบบดั้งเดิม แต่บางครั้งความเป็นประเพณีอาจมีอยู่ในความเชื่อ ค่านิยมหรือกิริยามารยาทบางอย่างของชีวิตปัจจุบันได้ กิจกรรม หนึ่งจุดสองจุดสอง สังคมไทยของนักศึกษาเองมีขอบเขตที่กว้างขวางหรือจำกัดไว้อย่างไร รวมคนนอกประเทศหรือไม่ ยกเว้นคนในประเทศบ้างหรือไม่ แนวตอบ แต่ละคนมีความสำนึกและต้องการกำหนดขอบเขตสังคมของตนไม่เหมือนกัน สังคมท้องถิ่นย่อมแคบกว่าสังคมระดับประเทศ ในขณะที่คนไทยก็ย่อมมีขอบเขตของสังคมไทยได้ กว้างแคบเพียงใดขึ้นอยู่กับคำตอบของแต่ละคน ตัวอย่างเช่นกลุ่มคนพูดภาษาถิ่นอีสาน อาศัยอยู่ในภาคอีสาน ในประเทศลาว ในประเทศสหรัฐอเมริกา กลุ่มคนเหล่านี้อาจจะจำกัดขอบเขตลักษณะของสังคมได้อย่างกว้างขวางหรืออย่างจำกัด กิจกรรม หนึ่งจุดสองจุดสาม ถ้าวัฒนธรรมหมายถึงแบบอย่างการดำรงชีวิตของสังคม ท่านคิดว่าวัฒนธรรมเมืองกับวัฒนธรรมชนบทของไทยแตกต่างกันมาตั้งแต่เมื่อไร และทำไมจึงต้องไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างประกอบ แนวตอบ วัฒนธรรมเมืองปรากฏเมื่อมีเมือง และทันทีที่มีบริเวณอยู่นอกเมือง ก็ได้ชื่อว่าเป็นชนบท ในประวัติศาสตร์ของไทย ถ้ายืนยันได้ว่ามีหลักฐานของเมืองตั้งแต่เมื่อไร วัฒนธรรมสองแบบก็มีมาตั้งแต่เมื่อนั้น เหตุที่ไม่เหมือนกันเพราะคนอยู่ในเมืองมักเป็นผู้ปกครองกับบริวารที่ต้องการแสดงความสำคัญของหน้าที่และฐานะของตนให้แตกต่างจากผู้ถูกปกครองด้วยสิ่งของเครื่องใช้และกิริยามารยาท ซึ่งรวมเป็นแบบอย่างการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เมืองในสมัยหลังต่อมาอาจเป็นเมืองการค้าและอุตสาหกรรมแบบใหม่ ที่ขายสินค้าและบริการแพร่หลายไปให้คนชนบทมีใช้และเลียนแบบอย่างชาวเมืองมากขึ้น จนมีความแตกต่างกันน้อยลงน้อยลงตามลำดับ หรือนิคมอุตสาหกรรมเขตชนบทมาเป็นเขตเมืองใหม่ ตอนที่ หนึ่งจุดสาม ปัจจัยที่กำหนดลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมไทย หัวเรื่อง หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง จำนวน ประเภท และความสัมพันธ์ของบุคคล ปัจจัยแรกที่กำหนดลักษณะของสังคมไทยในแต่ละยุคสมัยคือ จำนวนและประเภทของสมาชิกในสังคม แต่นอกจากสถิติประชากรแล้ว ควรต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของบุคคลประเภทต่างๆ ที่อยู่ร่วมกันนั้นด้วย หัวเรื่อง หนึ่งจุดสามจุดสอง สภาพแวดล้อมของสังคม สังคมไทยในระดับรวมทั้งประเทศถือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมธรรมชาติของเขตภูมิศาสตร์แถบร้อน ใกล้เส้นศูนย์สูตรของโลก โดยระดับแยกย่อยเป็นภาค แต่ละภาคก็มีภูมิประเทศต่างกัน และในสมัยโบราณอาจเคลื่อนย้ายจากสภาพแวดล้อมอื่นได้ และสภาพแวดล้อมธรรมชาตินี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยฝีมือมนุษย์ ทั้งที่เป็นคนไทยและคนชาติอื่นที่มาเกี่ยวข้อง สภาพแวดล้อมจึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กำหนดลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมไทย หัวเรื่อง หนึ่งจุดสามจุดสาม ความรู้ความสามารถของคนในสังคม ปัจจัยที่ช่วยปรับชีวิตให้เข้ากับสภาพแวดล้อมหรือปรับสภาพแวดล้อมให้เข้ากับชีวิต คือความรู้ความสามารถของคนที่จะสร้างเครื่องมือ อุปกรณ์ และวิธีการใช้สภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์แก่ชีวิต จึงต้องศึกษาว่าคนไทยมีความรู้ความสามารถในเรื่องใด อย่างไรในแต่ละยุคสมัย หัวเรื่อง หนึ่งจุดสามจุดสี่ ความต้องการพอใจของคนในสังคม ปัจจัยความต้องการและพอใจว่าจะมีชีวิตแบบใด จะเข้ามากำหนดอีกชั้นหนึ่งว่า ความรู้ความสามารถที่มีอยู่หรือหาได้จะใช้ในชีวิตเพียงใด จำเป็นต้องรู้โลกทัศน์และชีวทัศน์ของคนไทยในแต่ละยุคสมัย จึงจะเข้าใจลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมไทยแต่ละขณะนั้นๆได้ กิจกรรม หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ถ้ามีผู้บอกท่านว่าจำนวนของคนในสังคมไทยสมัยนี้ไม่ต่างจากจำนวนในสมัยสุโขทัยหรือสมัยอยุธยาเลยท่านจะเชื่อหรือไม่ ถ้าไม่เชื่อท่านคิดว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้ามีผู้บอกว่าถึงจำนวนคนจะเปลี่ยนไป แต่ประเภทและความสัมพันธ์ของบุคคลในสังคมไทยก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากสมัยโบราณเลย ท่านตอบว่าอย่างไร หนึ่ง จากประสบการณ์ชีวิตของท่านเอง สอง จากการอ่านและศึกษาประวัติศาสตร์ แนวตอบ ถึงแม้ในสมัยโบราณไม่มีการสำรวจสำมะโนประชากรทุกๆ สิบ ปีอย่างปัจจุบัน ก็คงตอบตรงกันว่าสมัยนี้เมืองไทยมีพลเมืองมากกว่าแต่ก่อน แต่ที่สำคัญกว่าคือทั้งประเภทและความสัมพันธ์ของบุคคลที่เป็นพลเมืองก็ไม่เหมือนเดิม เพราะอาชีพใหม่ๆและหลักเกณฑ์วิธีการใหม่ๆที่กำหนดความสัมพันธ์ของบุคคลเหล่านั้นเช่น พ่อเมือง ในสมัยสุโขทัยกลายมาเป็นกษัตริย์สมบูรณาญาสิทธิราชย์ในสมัยอยุธยา และเป็นพระมหากษัตริย์ภายในระบอบรัฐธรรมนูญตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา ประเภทและความสัมพันธ์ของบุคคลอื่นๆก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน กิจกรรม หนึ่งจุดสามจุดสอง ระหว่างสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์กับสภาพแวดล้อมทางประวัติศาสตร์ของสังคมไทย ท่านคิดว่าอย่างไหนได้รับความเสียหายเสื่อมโทรมมากกว่ากัน เมื่อมาถึงคนไทยสมัยปัจจุบัน แนวตอบ ความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ ดูจะกล่าวขวัญกันมากในสมัยนี้ว่า เพราะมีประชากรเพิ่มและใช้ทรัพยากรธรรมชาติกันอย่างไม่ประหยัด แต่การเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นเช่น การขยายทางคมนาคมช่วยให้มีการติดต่อค้าขายสะดวกขึ้น การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ประโยชน์ของที่ดินตามจำนวนประชากรหรืออาชีพที่เพิ่มขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นความเสียหายด้วยในเชิงสังคม การเมืองและเศรษฐกิจ สภาพแวดล้อมทางประวัติศาสตร์ คงบรรยายเป็นความเสียหายเสื่อมโทรมอย่างทางภูมิศาสตร์ไม่ได้ พูดได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมาไม่น้อย และมีผลต่อลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมไทยอย่างมาก ตามเหตุการณ์สำคัญสำคัญของแต่ละยุค กิจกรรม หนึ่งจุดสามจุดสาม เคยมีผู้กล่าวว่าคนไทยมีแต่ความรู้และความสามารถที่จะซื้อรถยนต์ของฝรั่งหรือญี่ปุ่นมาขับ แต่ไม่รู้จักสร้างรถยนต์ด้วยความสามารถของตนเองได้ ท่านคิดว่าคำกล่าวนี้เคยจริงและยังจริงอยู่หรือไม่ ถ้าความรู้ความสามารถสร้างรถยนต์เป็นของคนต่างด้าว ความรู้ความสามารถเรื่องใดเป็นของคนไทยแท้ๆที่ไม่ได้ไปเอาอย่างใคร แนวตอบ รถยนต์เป็นของใช้จำเป็นของยุคปัจจุบันที่สังคมอุตสาหกรรมทางยุโรปและอเมริกาคิดทำขึ้นได้ก่อน แล้วภายหลังญี่ปุ่นทำตามและปรับปรุงจนชนะประเทศคู่แข่งทางยุโรปและอเมริกาได้หลายราย ประเทศไทยซื้อมาใช้และมีโรงงานประกอบชิ้นส่วนที่ไม่ได้คิดขึ้นใหม่ และในระบบการผลิตและจำหน่ายระหว่างประเทศเช่นที่เป็นอยู่ จะทำใหม่เป็นของไทยเองได้ลำบาก ความรู้ความสามารถของไทยในการทำสิ่งของเครื่องใช้แบบไทยเองที่ไม่ใช่ของซื้อหรือเลียนแบบจากต่างประเทศคงมีแน่ แต่ที่จะยืนยันว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของไทยเองแท้ๆเรื่องใด คงหาหลักฐานยาก ที่พอรู้ได้ง่ายกว่าคือความสามารถในการดัดแปลงปรับเปลี่ยนสิ่งที่อาจรับมาให้เป็นแบบไทยเช่น ไหมไทยที่ขึ้นชื่อนั้น ความรู้และวิธีทำอาจเป็นของไทยเองแต่แรก หรือปรับปรุงจากต้นเค้าจากชาติอื่นมาก็ได้ การศึกษาประวัติสิ่งประดิษฐ์คิดค้นยังไม่มีพอจะให้ความรู้แน่นอนได้ในแต่ละเรื่อง กิจกรรม หนึ่งจุดสามจุดสี่ ถ้ามีผู้กล่าวว่าระเบิดนิวเคลียร์นั้นคนไทยก็มีความรู้พอจะทำได้ แต่คนไทยไม่ต้องการทำ เพราะเมื่อใช้ทำลายชีวิตจะเป็นบาป ท่านเห็นด้วยหรือไม่ แนวตอบ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และประยุกต์วิทยาเกี่ยวกับการทำระเบิดนิวเคลียร์นั้น เป็นความรู้สากลที่นักวิทยาศาสตร์หลายชาติเรียนจากกันได้ คนไทยก็สามารถรู้หลักและวิธีการทำระเบิดนี้ได้ คนไทยบางคนที่มีโลกทัศน์แบบชาวพุทธที่ละเว้นจากการทำลายชีวิต ไม่ว่าของคนหรือสัตว์ ย่อมไม่ส่งเสริมให้สร้างอาวุธมาทำลายชีวิตกัน แต่ระเบิดนิวเคลียร์แน่นอน คนไทยที่ไม่ยึดถือโลกทัศน์แบบนี้ก็คงไม่ขัดข้อง ถ้าจะสร้างระเบิดดังกล่าวด้วยเหตุผลอื่นได้ เนื้อหาในหน่วยที่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบประเมินตนเองนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่าสังคมมากที่สุด คำตอบคือการอยู่ร่วมกันของคนที่มีความผูกพันต่อกัน มีแบบแผนร่วมกัน ข้อสอง ข้อใดมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมมากที่สุด คำตอบคือเป็นสิ่งสร้างขึ้นสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคม ข้อสาม ข้อใดมีลักษณะเป็นสังคมและวัฒนธรรมซึ่งชัดเจนที่สุด คำตอบคือกลุ่มแรงงานเมียนมาในจังหวัดสมุทรสาคร ข้อสี่ การทำความเข้าใจสังคมที่อยู่ในแต่ละที่นั้น นอกจากจะต้องรู้เรื่องของจำนวนแล้ว สิ่งที่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับคนเพิ่มคือเรื่องใด คำตอบคือประเภทและความสัมพันธ์ของคน ข้อห้า ข้อใดแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสภาพทางภูมิศาสตร์ ซึ่งมีผลต่อการทำความเข้าใจสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งอยู่ในแต่ละพื้นที่ได้อย่างชัดเจนที่สุด คำตอบคือการปรับตัวของมนุษย์เพื่อให้เอื้อต่อการดำเนินชีวิตวิถีในถิ่นที่อยู่ ข้อหก ข้อใดเป็นอุปกรณ์ซึ่งมีความสำคัญที่สุด ซึ่งเอื้อต่อการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันของผู้คนที่มีความแตกต่างหลากหลาย คำตอบคือการจัดระเบียบทางสังคม ข้อเจ็ด ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสังคมวัฒนธรรมสากลกับสังคมวัฒนธรรมที่มีชื่อเฉพาะ ถ้าเป็นคำถามที่มีความว่าไม่ใช่ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้นะคะ จะขอแก้เป็นสิ่งที่ถูกต้องให้นะคะ เพื่อให้คนฟังนะคะจำคำตอบที่ถูกต้องจะดีกว่าจำคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ เอาใหม่นะคะ ข้อเจ็ด ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสังคมวัฒนธรรมสากล กับสังคมวัฒนธรรมที่มีชื่อเฉพาะ คำตอบนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ก็คือ มีความสัมพันธ์กับบริบทของในแต่ละพื้นที่ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถกำหนดขอบเขตได้อย่างแน่นอน สะท้อนให้เห็นถึงมโนทัศน์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจ ข้อแปด ข้อใดมีความสัมพันธ์โดยตรงกับวัฒนธรรมประจำชาติในบริบทของสังคมไทย คำตอบคือกระบวนการสร้างความเป็นไทย ข้อ เก้า ข้อใดกล่าวถึงความสัมพันธ์ของประวัติศาสตร์กับสภาพภูมิศาสตร์ในบริบทของพื้นที่ ซึ่งเรียกว่ารัฐชาติไทยในทุกวันนี้ได้ถูกต้องที่สุด คำตอบคือความเสื่อมโทรมทางภูมิศาสตร์มีความสัมพันธ์กับมิติของเวลาในทางประวัติศาสตร์ ข้อ สิบ อุปกรณ์และวิธีการในการที่สังคมหนึ่งๆจะสามารถดึงเอาประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินวิถีชีวิต ข้อความข้างต้นมีความสอดคล้องกับตัวเลือกในข้อใดมากที่สุด คำตอบคือวัฒนธรรมค่ะ ชุดที่สองนะคะ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าสังคม คำตอบคือเกิดความสัมพันธ์ของคนในปริมณฑลใดปริมณฑลหนึ่ง ข้อ สอง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ขอแก้เป็นข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรม ได้แก่นะคะ เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตร่วมกันของคนในสังคม เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการจัดการกับปัญหา ระเบียบวิธีการกฎเกณฑ์ต่างๆที่สะท้อนให้เห็นถึงการที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ข้อ สาม ข้อใดมีลักษณะเป็นสังคมและวัฒนธรรมซึ่งชัดเจนที่สุด คำตอบคือ แฟนคลับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท สร้างพื้นที่ในสื่อสังคมออนไลน์เพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างกัน ข้อ สี่ ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจินตนาการกับการดำรงชีวิตร่วมกันของคนในสังคม คำตอบคือมีความสัมพันธ์กับความคิดความเชื่อ ค่านิยมต่างๆที่มีผลต่อการสร้างบรรยากาศการอยู่ร่วมกัน ข้อ ห้า ข้อใดเป็นอุปกรณ์และวิธีการที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมาสำหรับการดำรงชีวิตของคนในแต่ละสังคม คำตอบนะคะก็มีภาษาปัจจัยสี่และค่านิยมค่ะ ข้อ หก ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องที่สุด คำตอบคือวัฒนธรรมเป็นอุปกรณ์ที่สังคมหนึ่งๆจะสามารถดึงเอาประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ข้อ เจ็ด ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับวัฒนธรรมประจำชาติของไทย คำตอบคือเป็นผลมาจากการก่อตัวขึ้นของรัฐชาติ ข้อ แปด การทำสำมะโนประชากรมีความสัมพันธ์กับตัวเลือกในข้อใดมากที่สุด คำตอบคือเป็นการเพิ่มศักยภาพในการบริหารปกครองโดยรัฐ ข้อ เก้า ข้อใดแสดงให้เห็นถึงสภาพทางภูมิศาสตร์ในระดับที่พ้นบริเวณภายในของสังคมออกไปอย่างชัดเจนที่สุด คำตอบคือนโยบายของรัฐทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ข้อ สิบ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง เอาเป็นข้อใดกล่าวถูกต้องแล้วกันนะคะ ก็ข้อที่กล่าวถูกต้องนะคะ ได้แก่บริบทเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากในการศึกษาสังคมและวัฒนธรรม ความคิดอุดมการณ์เป็นสิ่งนามธรรมที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้ ผลที่เกิดจากจินตนาการและความเชื่อเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ จบนะคะทั้งเนื้อหาแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะสอบได้คะแนนอย่างน้อย S นะคะ แต่ถ้าคนที่ตั้งใจอ่านมากๆก็ขอให้ได้ H นะคะ ถ้าช่องนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะนะคะ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ